สามสิบสามวันเธอ
สามสิบสามวันอะไร
อีฟจัด payday ของอีฟเองเลยอีฟลดราคาตั้งแต่ชิ้นแรกทุกตัว
โอ้
ปกตินะคะหนึ่งชิ้นรวมส่งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ถูกไหมแต่ตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่ชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งฟรีจ้า
โอ้
ลดเยอะมากยังไม่พอซื้อสองชิ้นนะคะปกติจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ แต่ตอนนี้เหลือเพียงเท่าไหร่หรือป่ะหกร้อยเก้าสิบส่งฟรีจ้ะ
เอา
โห
ปกติสามกระปุกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้ใครซื้อสามกระปุกของอีฟคละการสินค้าอะไรก็ได้เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ ไปเลยจ้ะ
โห
ส่งฟรีด้วยนะ ยังไม่พอสิทธิพิเศษไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมอยากขายอีฟกันเยอะนักใช่ไหมคะแต่ว่าไม่อยากลงทุนไม่อยากสต็อกไม่อยากรักษายอดใช่ไหมใครที่ซื้อสินค้าครบ
ส่งฟรีด้วยเหรอ
สามพัน ภายใน สิบสอง ธันวาคมนี้คุณมีสิทธิ์สามารถซื้อสินค้าอีฟในราคาตัวแทนไปเลยจ้ะ
ก็คือถ้าซื้อครบสามพันได้เป็นสมาชิกไปเลยเหรอ
ใช่จากปกติสามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบ
โอ้โหราคาทุน
ใช่เหลือสองร้อยเก้าสิบราคาทุนถ้ากับว่าคุณมีสิทธิ์ซื้อสินค้าอีฟเหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจ๋ามีเทคนิคบอกให้ไปบอกเพื่อนบอกลูกบอกหลานไปบอกเพื่อนๆเลยว่าตอนนี้อีฟลดราคาตั้งแต่ชิ้นแรกถูกมากมือฝากคุณซื้อเร็วพอครบ สามพัน ปุ๊บคุณมีสิทธิ์ที่จะได้สองร้อยเก้าสิบเพื่อนฝากซื้ออีกคุณก็ได้กำไรไปเลย
แต่ราคาถูก